ร่วมปล่อยของโดย โออิชิชาคูซ่าชาเขียวโซดาซ่าจากโออิชิ จักรยาน แอล เอ Bicycle
อยู่กับปล่อยของต้องสำแดงครับช่วงนี้เราให้เหล่าเรนเจอร์หน้าใหม่ไปพักกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเหนื่อยหมดเรี่ยวหมดแรงกันไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราจะไปต่อกันเลยครับกับช่วงปล่อยของ extreme
ช่วงปล่อยของ Extreme
สวัสดีครับผมมิกกิจกรรมปล่อยของผมคือฟรีสไตล์บาสเกตบอลครับ ก็เป็นการเล่นกับลูกบาสโดยแบบไม่มีขอบเขตนะครับแบบอิสระแบบไม่ต้องไปจบที่ห่วงก็ได้ครับ เสน่ห์ของมันก็คือได้เคลื่อนไหวสวยงามแล้วก็เกิดความเท่ครับ สำหรับท่าที่ผมถนัดก็คือ finger roll ครับท่า finger roll ก็คือท่าที่เราปั่นบอลบนนิ้วครับ arm roll ก็คือเป็นการกลิ้งที่แขนนะครับ สำหรับท่า flick up ก็คือท่าที่เอาลูกบาสขึ้นจากพื้นครับโดยใช้เท้า สำหรับท่า roller coaster นะครับเป็นการใช้หัวปั่นลูกบาสครับ
มิกกี้ทิ้งท้ายกับสี่ท่าที่เขาถนัด ปล่อยของได้ยอดเยี่ยมแบบนี้ก็รับรางวัลจักรยาน แอล เอ ไปเลยครับ
เราใจกันไปเรียบร้อยแล้วครับสุดยอดจริงรายการของเราครับแต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้มันยังมีต่อต้องรวมพลังซ่ากันเลยดีกว่ากับช่วงนี้ปล่อยของต้องซ่า
ช่วงปล่อยของต้องซ่า
คนซ่าคนแรกของเรามือกีตาร์สุดแนวแดงค่ะ
ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกลแล้วตัวเธอก็จากไป
ความซ่าของผมคือการได้เล่นกีตาร์ครับมันเหมือนความมันในตัวผมมันจะระเบิดออกมาครับ
คนซ่าคนที่สองนะคะมือกลองฟ้าประทานเจดค่ะ
ความสร้างของผมนะครับคือการตีกลองครับเขาเปรียบเสมือนการสร้างรอยยิ้มให้คนที่มาฟังเพลงผมได้มีความสุขแล้วก็ได้ฟังเพลงของพวกผมครับ
วันนี้นะคะคนซ่าทั้งสองคนจะมาซ่ากันในเพลงเธอที่รักค่ะ
ใจเธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีอยู่ที่กลางหัวใจเราไม่มีจิตใจมันอยากจะรักรักรักเพราะเราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นเป็นยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรักรั
รวมกันซ่าได้สนุกขนาดนี้ก็รับรางวัลชาเขียวซ่าโออิชิชาคูซ่าไปเลยครับ
เอาละครับ ได้เวลามาปราบปีศาจครับคุณมาริโอครับปีศาจของเรานั้นน่ากลัวสุดๆเพราะว่ามันจะมาครองโลกถ้ามันได้ครอบครองโลกทุกคนที่ขวางหน้ามันมันจะกินทุกคน
ทำไมอะครับ น่ากลัวไหมครับพี่พล่ากุ้งครับ
มันจะทำร้ายโลกทุกคนมันจะทำร้ายตึกรามบ้านช่องพวกเราไม่มีที่อยู่
ไม่หน้า หน้าตามันน่ากลัวไหม
หน้าตามันน่ากลัวมาก
เหรอแล้วพี่กับกับมันอันไหนน่ากลัวกัน
เราบอกได้คำเดียวว่า
เงียบ ว่า
เราไม่รู้ว่าอะไรน่ากลัวกันแต่ว่าหนึ่งมีนานี้
รักสุดทีน
เปิดตัวแล้วดีกว่าปีศาจสุดยอดความน่ากลัวปีศาจสิงโต
ปีศาจสิงโต ระวังเขี้ยวระวังเล็บ
ระวังระวังเด็กนะ
ระวังระวัง
ระวัง
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ด่านปราบปีศาจมาจากช่วง Extreme ครับ สะสมลูกพลังมาได้สามลูกเพื่อพิชิตทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คนแรกครับมาริโอ้เมาเร่อ มาดูครับว่าลูกแรกลูกแรกนั้นจะแตกเลยหรือเปล่าปีศาจสิงโตจะหล่นน้ำเลยหรือเปล่าหล่นน้ำเลยหรือเปล่านะครับเตรียมตัว ลุย มาริโอ โอ้โห เฮ้ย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  คุณโลครับปีศาจสิงโตล่วงไปก็จริงนะครับแต่ว่าแบบนี้มันผิดกติกา
ครับ อ้าว
มันต้องลงห่วงแบบนี้ไม่ได้ ไม่เอาต้องมาเริ่มกันที่ลูกที่สองครับเหลือเพียงสองลูกเท่านั้นเรนเจอร์คนไหนจะออกมาชู้ตดี
คนไหนคนไหนนี่
เรนเจอร์หนึ่งเหรอ
หนึ่งนะครับเรนเจอร์หนึ่ง
บอกเลยว่าเราเก่งบาสตรงไหนเคยเล่นอะไรมาบ้าง
โอ้ยผมเคยโยนเปตองครับ
โอ้โห
หนึ่งเคยโยนไปตองโอเคไป
นี่เป็นไง หนึ่งนะครับ
เตรียมตัว ลุย หนึ่ง
โอ้
โอ้ยชนขอบห่วงแบบนี้ไม่ได้
ย โอ้
เอาแล้วเหลือเพียงหนึ่งลูกสุดท้ายครับอยากให้ใครชูลูกสุดท้าย เขาให้โอกาสคุณอีกหนึ่งครั้งคุณจะรับไหมมาริโอ้เมาเร่อ
ถ้าน้องๆประทุมวิไลนะที่น่ารักบอกมาก็ต้องจัดให้
ขอให้ทำไม่ได้ครับหนึ่งหมื่นห้าอะไรฮะ
เดี๋ยวซับเหงื่อพี่โอหน่อยค่ะ
ซับเหงื่อให้พี่โอ โอ้โห จะเอากระดาษไปเก็บไว้ที่ไหน
เอาเก็บไว้ที่ลึกที่สุดของหัวใจ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เตรียมตัว ระวัง ลุย มาเร็วมาแล้ว โอ้โห สุดยอด สุดยอด ปทุมวิไลปทุมวิไลโอ้โห หน้าตาหล่อแล้วยังมีฝีมือดีแบบนี้ปทุมวิไลรับไปหมื่นห้าพันบาท
ร่วมขบวนการปล่อยของโดยรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ รองเท้าผ้าใบโกซิตี้ จักรยาน แอล เอ Bicycle ชาเขียวโซดาโออิชิชาคูซ่า
นอกจากจะรับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วครับยังได้รับของที่ระลึกจากรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy บัตร วี ไอ พี จากภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ
โอ้โห
รองเท้าผ้าใบโกลซิตี้
โอ้โห
ของที่ระลึกจากจักรยาน แอล เอ
ไอ้ยะ
และชาเขียวซาโออิชิชาคุซ่า สุดยอดครับแล้วนี้ขอขอบคุณครับมาริโอ้เมาเร่
ขอบคุณครับ
อ่ะ ให้ฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากน้องๆปทุมวิไลเลยครับ
ครับผม
อย่าลืมไปดูรักสุดทีน
หนึ่งมีนาครับและก็สามารถนะครับเข้าไป เฟซบุ๊ก ของรายการปล่อยของครับเพื่อไปชิงของที่ระลึกจากมาริโอ้เมาเร่อด้วยนะจ๊ะ
ครับ มีลายเซ็นด้วยตะกี้เซ็นไว้ให้เลย
เฟซบุ๊กปล่อยของครับเซ็นเรียบร้อย
ครับผม เรียบร้อย
แหลมแน่นอนนะฮะอย่าลืมครับทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกากลับมาเจอกับปล่อยของต้องสำแดง